เมื่อพรรคเพื่อไทยประกาศจะแยกทางจากพรรคก้าวไกล และจะเขี่ยให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านก็ทำให้กลุ่มมวลชน กลุ่มคาร์ม็อบไม่พอใจนะครับไปสาดเลือดเผาหุ่นจำลองหน้าที่ทำการของพรรคเพื่อไทย พร้อมตะโกนว่าพรรคเพื่อไทยนั้นผิดสัจจะตระบัดสัตย์ต่อประชาชน นี่เป็นภาพของกลุ่มมวลชนที่ฝ่ารั้วกั้นบุกเข้าไปด้านหน้าของพรรคเพื่อไทย พร้อมกับอุ้มหุ่นจำลอง จุดไฟเผา ราดด้วยน้ำสีแดงคล้ายกับเลือด มีด้วยกัน 3 ตัวนะครับ และมีการเอาน้ำคล้ายกับเลือด เข้าไปสาดบริเวณบันไดทางขึ้นที่ทำการของพรรคด้วย พร้อมกับตะโกนด่าทอเป็นระยะระยะครับว่าพรรคเพื่อไทยทรยศประชาชน หลังจากนั้นตัวแทนกลุ่มมวลชนได้เข้าไปยื่นหนังสือให้ 8 พรรคจับมือกันให้แน่นจนถึงวันเลือกนายก โดยพิสูจน์ว่าจะต้องไม่ทรยศประชาชน แต่หากวันที่ 4 สิงหาคมนี้เพื่อไทยจับมือข้ามขั้วทางกลุ่มมวลชนจะออกมาเคลื่อนไหวอย่างแน่นอน โดยพรรคเพื่อไทยส่งตัวแทนมารับหนังสือ พร้อมกับระบุว่าจะนำข้อเรียกร้องของมวลชนวันนี้ไปมอบให้กับผู้ใหญ่ของพรรคพิจารณาอีกที และเวลา 4:05 น.ที่ผ่านมาแกนนำกลุ่มมวลชนได้ประกาศยุติกิจกรรม พร้อมกับแจ้งมวลชนให้รอติดตามความเคลื่อนไหว ว่าจะมีการนัดหมายจัดกิจกรรมอย่างไรต่อไปครับ